โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดเกม Free Fire อีกแล้วนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ หลังจากที่ได้ไม่ได้ลงคลิปมาเนิ่นนานครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปกันเลยนะครับ ไปใส่โค้ดกันเลยครับ จะเป็นยังไงไปชมเลยครับ ไปเลยครับ หวังว่าผมจะทำให้ทุกคนชื่นใจอยู่นะครับสำหรับโค้ดนี้ มันใส่ได้จริงๆนะ ใครไม่ดูโคตรพลาดเลย นี่ครับ โค้ดนี่ครับ ใช้งานรหัสเลยครับ นี่ไงครับ ผมใส่ได้ครับ ผมใส่ได้ทุกคนก็ต้องใส่ได้นะครับ ไปดูของรางวัลกันเลยครับ เอาไม่ส่งเหี้ยอะไรมา อ๋อ มันอยู่นี่ครับ โอ้โห สัตว์เอ้ย ตกใจหมด นั่นไงครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ